สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ต้นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยหรือว่าสายพันธุ์พระราชทานนะครับ นี่นะครับต้นนี้เลย วิธีการปลูกนะครับก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆขยันหน่อยก็ขุดหลุมลึก ประมาณสักหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตรก็ได้นะครับ ก็ดี เอาเศษ พวกฟางพวกหญ้าที่มันแห้งแล้วนะครับ เอามาหมักผสมคลุกเคล้ากับ ปุ๋ยขี้วัวที่ผ่านการหมักนะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ขี้วัวผ่านการหมัก เพราะว่า มันสามารถดูดธาตุอาหาร ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นขี้วัวใหม่ๆจากคอกเนี่ย เอามาใส่มันจะเป็นกากนะครับ เป็นกาก มันก็คือเพียงแค่กาก มันเท่านั้น มันไม่สามารถต้นไม้ไม่สามารถดูดเอา สารอาหารมาใช้ได้ แล้วก็ข้อเสียก็คือ ขี้วัวเนี่ยมันจะมีเยี่ยวของวัวมันเยี่ยวไว้ มันจะทำให้มันเป็นกรดนะครับ มันทำให้ดินเนี่ยมันไหม้ แล้วก็ต้นไม้มันจะตายได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปหมักก่อน วิธีการหมักก็ง่ายๆเลยนะครับ เอา ใส่ถุงปุ๋ยไว้ แล้วก็เอา น้ำผสมกากน้ำตาลนะครับ เอามารด รดแล้วก็มัดถุงกระสอบปุ๋ยไว้สักประมาณ สองสัปดาห์ มันก็สามารถย่อยสลายได้แล้วนะครับ สังเกตดูว่ามันย่อยสลายหรือยังก็คือมันจะออกร้อนๆ ถ้ามันออกร้อนๆมีควัน แล้วก็มี สีขาวๆขึ้นมาหน่อยก็แสดงว่ามันผ่านกระบวนการหมักแล้วนะครับ เราก็สามารถเอามาใส่ รองก้นก้นหลุมได้นะครับ เอามาคลุกเคล้ารองก้นหลุมนะครับ แล้วค่อย คลุกกับดินแล้วก็ปลูกหน่อกล้วยที่เราเตรียมไว้ปลูกลงไป หรือ เราจะปลูกลงเลยก็ได้นะครับ ได้หน่อกล้วยมา ไม่ว่าจะสั่งมาจากที่ไหนนะครับ ได้หน่อกล้วยมา ก็เอามาขุดหลุมปลูกเลยก็ได้ แล้วเราค่อยหา ปุ๋ยนะครับ มาใส่ทีหลังนะครับ ให้รากมันเดินก่อน ปลูกไว้เลย แล้วก็ให้รากเดินก่อนก็ หาปุ๋ยมาใส่ทีหลัง ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้วเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเหมือนเดิมเอามาใส่ได้เลย นี่นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือปลูกเลยนะครับ ไม่ได้ ขุดรองก้นหลุมอะไรนะครับ ก็เอาปุ๋ยมาคลุกเคล้ากับดินแล้วก็ปลูกเลย แล้วก็ค่อยบำรุงปุ๋ยตามหลังมีเศษฟางมีอะไรนะครับ มาคลุมเพื่อให้เกิดความชื้นนะครับ มาคลุมไว้ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะโตสวยงามแล้ว เทคนิคการปลูกกล้วยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนการบำรุงปุ๋ยเคมีเราก็เอามาใส่ทุก ทุกเดือนนะครับ เดือนละหนึ่งกรัมก็ได้นะครับ โรยรอบๆโคนต้น ห่างจากโคนต้นสักประมาณหนึ่งศอกก็ได้นะครับ เพื่อถ้ามันติดโคนมากเนี่ย ใบมันจะ มันจะไหม้นะครับ ถ้าเราไม่ค่อยได้รดน้ำใบมันจะไหม้ แต่ถ้าเรารดน้ำทุกวันเราก็ใส่รอบโคนต้นตรงไหนก็ได้นะครับ ประมาณกำหนึ่ง แล้วก็พรวนดิน รดน้ำ ปุ๋ยก็เคมีก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ก็ได้นะครับ เป็นสูตรเสมอบำรุง รากบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ นี่นะครับก็เป็นเทคนิคการปลูกแบบง่ายๆนะครับ ดูแลบำรุงรักษานะครับ ถ้าจะใช้ปุ๋ยเคมีเราก็ต้อง ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ควบคู่ด้วย เราต้องใช้อินทรีย์นำนะครับ เพื่อให้ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะเป็นการบำรุง บำรุงดินนะครับ ไม่ให้ดินมันแข็ง ก็เป็นเทคนิคแบบง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ